นี่ไงของแท้มาทุกคน เจอแล้วครับผม
มาดูกัน
เจอของแท้ครับผม
ก่อน
เขาบอกว่าพวกไก่อย่าเล่นนาน โอ้โห เราเจอของแท้แล้วครับ มีคอร์สไหมเนี่ย ไม่มีคอร์ส
ได้เล่นเป็น
โอเค มาทุกคน เจอกับ ตำนาน เพรสซิเดนท์ โคร โอ้โห เซตนี้โหดฮะ เซตโหดเลยฮะ
สอง สี่
ก๊อปปี้ออกให้พี่เขาหน่อย เอ้ย
มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองเลยครับ ซื้อต่อแม่งเลย ซื้อต่อเลยครับ
ใช้การป้องกันนะ
ยังไม่ใช้ครับ ซื้อต่อแม่งเลยครับผม ขั้นแค้วครับ
ยูฮูตาฉัน
เอ้า แล้ว skill โอ้โห เกม นี่นี่ อย่างนี้อวยครับ อย่างนี้ skill ไม่ออก
double สอง
อย่างนี้อวยครับ เกมอวยฝั่งตรงข้ามฮะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เดี๋ยวนะ ไม่เหาะใช่ไหม นั่นไงผมว่านะเชียว skill เกมมันอวยฝั่งตรงข้ามอีกแล้ว
สิบเอ็ด กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค
ติดกุหลาบไหมเอ่ย ติดกุหลาบนะฮะ เรียบร้อยครับผม ป้าทำสำเร็จครับผม ติดกุหลาบแล้วนะครับ ป้าไม่แปลงร่างไม่เป็นไรครับ แต่ติดกุหลาบฝั่งตรงข้ามได้เลยครับ
สอง
อ่ะเรียบร้อยครับ เต๋าลวนด้วยนะ
ดับเบิลแปด
เต๋าลวนครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
หืมเสร็จอย่างโหดครับทุกคน อ่ะอ่ะอ่ะทำอะไรอ้ามทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรไม่ถูกเลย เดี๋ยวนะ ผมขอเบิ้ลสองก่อนได้ไหม ขอเก็บนาฬิกาก่อน เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน ทีนี้วาร์ปดี มานี่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มานี่ครับ นี่ฮะ ขังไปเลยครับผม นี่ครับ เรามาเมืองแพงเลยครับทุกคน มานี่ครับ นี่ไง แล้วนาฬิกาผมไม่ออก ไม่เป็นไรครับ นาฬิกาออกที่อื่นหน่อยเร็วน้อง เออ โอเค เบิ้ลสองไปก่อนฮะ โอเค โอเค ไม่เป็นไรครับ เขาโดนขังคุกครับ เราวาบได้ครับผม มานี่จ้า เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้า ก้าวไปจ้า มึงอย่าถอยพลาดนะมึง อย่าถอยพลาดแค่นั้นแหละ มานี่จ้า
กรุณาเลือก
มานี่จ้า เหาะไหมเอ่ย เหาะเดี๋ยวโดดไปดูดเขาเลย เหาะไหม เหาะนะครับ โดดไปดูดเลยครับ เป็นไงฮะ ป้าเมี่ยน เวอร์ชั่นใหม่ ล่าสุดเป็นไงครับ ป้าเมี่ยนเวอร์ชั่นล่าสุด อีฮีอีฮีเอ้า โดนขัง <laughs> โดนขัง กันวิ่งออกฮะ กันวิ่งเขาออกครับ โดนขังฮะ เออ ทำไง ทำไง ทำยังไง ทำยังไง เออ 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 ทำอะไรไม่ถูกนะฮะ ติดกุหลาบ เออ เออ ต้องโดดเล่นไปเล่นมาอยู่นี่แหละ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวนะถ้าเราไม่รีบจัดการเขานี่เราตายเหมือนกันนะทุกคน
Double สิบสอง
เขาไม่หายกุหลาบใช่ไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอ้โห เรียบร้อยทุกคน skill ไม่ออกฮะ เบิ้ลสองอีกทีดิ
Double สอง
ต้องขังอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค มาที่เดิม ค้างไป ดูด ดูดให้หน่อยจ้า
ตาฉันแล้ว
อ้าว แล้วไม่ดูด ชิบหายแล้วกู <laughs> หางานมาแล้ว งานเข้าแล้ว ไปนี่ก่อน เพื่อเราจะจบวิกไปเลยนะทุกคน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เพื่อเราได้เหาะเราจบวิกไปเลยนะครับ แต่คิดว่าเกมน่าจะไม่อวยเรา อ่ะ ออกนะฮะ เรียบร้อยครับผม จบวิกเลยจ้า <laughs> เพราะว่าเขากุหลาบเขาหมดแล้วไง ไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเลยกันนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ป้าเมียน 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 นี่ฮะ เซตป้าเมียนเวอร์ชัน สี่จี ครับผม